เอามาลุ้นกันไหมครับ <laughs> อาจจะเกียงกันหลายมันเป็นแนวนั้นล่ะ <laughs> ย่านแต่งูตะเทือย <laughs> เอาจริงมาตัวนี้
เบา
แม่นอยู่
พอแล้ววะ พอแล้ววะ
ยากมันหากมัน
ก็มันสี่สองคนเป็นไงหรอ
ถามว่าน้ำข่อยนี่มันกลางกว่านี้
อ่าเอาเล็กไปเหยียบพอเลย
เอาเรียกมายังไม่หยุด
เล็กเล็กเล็ก
อ๋อนี่
ซ้ำซ้ำซ้ำ
โอ้สอนให้หยังเอ้า เอา
เล็กเขียบหรือเล็กซ้อน
เล็กสอน
เล็กซ้อนเล็กซ้อน
เอา
มันถือปลายหางคือเราที่เลย
เอาเอาเอาขั้นขั้นจะหาเสียบมาเสียบ นี่มอถึงอย่างเดียวนี่
เอ้มันขาดคือมันหันนี่คิดว่าหันกับบริวารเสียนี่นี่เสียวลงคือกันนี่
อย่างไม่ไม่วิทย์อันนั้น
ใส่อะไร
นี่มอมอนี่
อยู่จ่อจ่อนี่อยู่จ่อจ่อนี่
มีเหลี่ยมเด้อ
มันก็สั่งกระซ้ำ ซ้ำซะก่อน
เอาเล็กมาสิซ้
ไม่ได้กินมาครบดิ โอ้บ่ได้เด้อ
ไปซ้ำก่อน
ำนี่ไหน มันถือเต็มเงียงของข่อยนั่น ถ้ามาถือเอาเล็กจะซ้ำลงไปมันบิดนั่น ได้อยู่บ่
ถอดขึ้นมา
จับเล็กข่อยที่ล่ะ
พอจับแล้วถอดขึ้นมาได้
เอาถอดน้ำกันเลยนี่เดี๋ยวดึงขึ้นมาโดดข่อยข่อยยุ่งไว้ซื่อ ไปหาง
ไปหาง โอ้กัดกู
เสียบเล็กเด้อ
นี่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 คือเขียวนี่ นี่ หลุดหลุดหลุดเอาเรียกขึ้นมาเหยียบ
ไปที่ล่ะ
รุดไปเลย เอา เปิดออกอย่าไปเหยียบแนวนั่น แม่ไปใช่หรอ ไปข้างหลังคน
บอบอบอ ไปหันหน้าไปทางเจ้าพี่
ฮะ